อัยดาฟาร์มสวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาพามาเบิ่งนะจ้า ผลกระทบจากที่อากาศแห้งแล้ง หรือว่าอากาศร้อนแฮงจะส่งผลกระทบกับบักพร้าวของเฮาแบบใดแน่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า สำหรับทะลายนี่เพิ่นก็จะเป็นทะลายที่เพิ่นติดออกมาตั้งแต่ช่วงปลายฝนต้นหนาวพู้นเนาะจ้า อันนี้จะดกแล้วก็ติดหลาย นับรอบๆ วนรอบๆ ต้นจะได้อยู่ประมาณแปดทะลายเนาะจ้า ที่ดกแบบนี้ละ น้อยหลายแน่ไล่กันไปเนาะจ้า และที่นี่อัยดาฟาร์มจะพามาเบิ่งที่ว่าอากาศร้อนมีผลบ่ต่อบักพร้าวน้ำหอมของเฮาต่อการติดหน่วย นี่เนาะจ้ะ พอขึ้นไปจั่นบนๆ สังเกตว่าหน่วยน้อยเพิ่นก็จะมีทุกที่เป็นก้านหนวดเพิ่นน่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็ร่วงเนาะจ้ะ ก็จะมีใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วก็ร่วง แล้วก็ร่วงตอนน้อยๆ ก็จะเป็นแบบนี้แทบทุกต้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งหลายๆ ต้น อันนี้อัยดาฟาร์มก็คิดว่ามันเป็นจากสาเหตุอากาศที่ร้อน ร้อนแฮงเนาะจ้ะ อากาศร้อนจัดก็จะมีผลต่อการติดดอกออกผลของพืช เดี๋ยวจะเบิ่งมุม สังเกตช่วงบนๆ นะจ๊ะ คือต้นนี้รอบล่างเฮาก็จะตัดออกไปเกือบหมดแล้วเนาะจ๊ะ ต้นนี้ เฮามาเบิ่งรุ่นน้อย ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆ ก็น่าจะเจอคือกันเนาะจ้ะ ทั้งๆ ที่อยู่สวนอัยดาฟาร์มของเฮานี่ การให้น้ำ ให้ปุ๋ย ให้ฝุ่น ก็คิดว่าให้เพียงพอเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีปัญหาลูกร่วง ร่วงแบบออกมาน้อยๆ ก็ร่วง แล้วก็ใหญ่มาสักระยะหนึ่งก็ร่วง ก็มีคือกัน ฝั่งพุ้นก็จะเป็นคือกันเนาะจ้ะ โอ้ย <laughs> บูป่าง่าพร้าว เดี๋ยวพามาเบิ่งฝั่งทางนี้เนาะจ้ะ อีกต้นหนึ่ง จั่นนี่บ่ติดจักหน่วยพี่น้อง จั่นถัดไปก็บ่ติดจ้ะ แต่ว่าเพิ่นออกมาเพิ่นก็มีหน่วยน้อยเนาะ เกสรตัวเมียเพิ่นลูกเล็กๆ นะ มีเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ติด อ้อมมาทางนี้ก็บ่ติด นี่ก็น่าจะเป็นจากสาเหตุของอากาศที่ร้อนเนาะจ้ะ หรือเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถแชร์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันเนาะจ้ะ ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุหยังล่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆเฮาที่เฮ็ดสวนมาก่อนอาจจะเจอปัญหามาก่อนแล้วรู้จักวิธีแก้เนาะจ้ะ สำหรับอยู่สวนอัยดาฟาร์มเฮาก็เป็นเกษตรน้องใหม่เนาะจ้ะ เกษตรมือใหม่ มะพร้าวเพิ่งออกลูกปีนี้ปีแรก ก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะจ้ะ เจอปัญหาก็เรียนรู้ไป เรียนรู้ไป ค่อยแก้ไป คือต้นนี้ก็ขึ้นมาข้างบนเพิ่นก็ติดน้อยแฮงเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง จะเป็นลักษณะจั่งซี้แทบทุกต้นเนาะจ้ะ ขึ้นไปข้างบนจั่งซี้เพิ่นจะบ่ติดเลย รอบต้นเลยเนาะจ้ะ ต้นนี้ที่เป็นแทงจั่นละบานออกมา แล้วบ่ติด ร่วงเนาะ <laughs> มันก็เป็นอิหยังที่น่าเสียดายอยู่เนาะจ้ะ แต่เฮาก็ยังบ่รู้ว่าจะแก้จั่งใดตรงนี้ ก็อย่างที่บอกเนาะจ้า พี่ๆน้องๆเฮาคนใดที่เฮ็ดสวนมาหลายปี เพิ่นน่าจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ จั่งใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะจ้า เข้ามาแบ่งปันกันนำแหน่เด้อ แนวใดเฮ็ดแล้วได้ดี อัยดาฟาร์มก็จะมาแชร์แบ่งปันพี่ๆน้องๆเนาะจ้า อันไหนที่เราเพิ่งเจอปัญหา เฮาบ่รู้ อัยดาฟาร์มก็จะบอกว่าบ่รู้เนาะจ้า สังเกตเบิ่งเนาะจ้า จับ บางจั่นก็มีอยู่หนึ่งลูก บางจั่นก็บ่มี นี่ก็ เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะ การเฮ็ดเกษตรนี่มันก็ต้องมีการเรียนรู้แบบบ่มีที่สิ้นสุดคือกันเนาะจ้ะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป เจอปัญหาไป เราก็แก้ไขไปเนาะจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ